ส่วนที่สมุทรปราการบางพลีค่ะอันนี้ไม่ใช้มีดนะอันนี้ใช้หินเป็นเพื่อนรุ่นน้องในวงเล่านั่งก๊งกับรุ่นพี่พอเหล้าเข้าปากเมาแล้วปรากฏว่าฟังอะไรก็ไม่เข้าหูและหงุดหงิดใจต่อยกันขึ้นมาแล้วก็เอาหินเนี่ยไปทุบหัวรุ่นพี่ปรากฏว่ารุ่นพี่เดินกลับเข้าห้องไปนอนเนี่ยเลือดอาบเห็นเขาเลือดอาบอยู่ใจดีด้วยนะ
อืม ครับ
เอาผ้าขนหนูชุบน้ำค่ะไปเช็ดเลือดให้เขาไม่รู้เลยว่าอาการเขาสาหัสจนเขาสิ้นใจในห้องพักเนี่ยกลายเป็นผู้ร้ายฆ่าคนตายไปแล้วนะคะ
โอ้โฮ คือก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ตอนที่เอาผ้าขนหนูชุบน้ำแล้วไปเช็ดเลือดให้กับคนที่ทะเลาะกันเพื่อนกันเนี่ย
เออ
ตอนนั้นน่ะเขาสิ้นใจคือกลายเป็นศพไปหรือยังนะ
ไม่แน่ใจเลยนะเพราะว่ากว่าที่จะมารู้ว่าตายเนี่ยก็คือเที่ยงของวันถัดมาแล้วนะคะ
โอ้ ครับ
นี่ค่ะจุดพบศพห้องเช่าอยู่ที่หมู่แปดบางปลานะคะตำบลบางปลาอำเภอบางพลีของสมุทรปราการนายคำในหนองแคนอายุห้าสิบสองปีสวมกางเกงในตัวเดียวยังมีผ้าขนหนูเปื้อนเลือดวางกองอยู่ที่เอวอยู่เลยผ้าขนหนูผืนนั้นก็คือผืนที่คนร้ายเอามาเช็ดตัวให้อะแหละแล้วที่ศพเนี่ยก็คือมีรอยแผลเขียวช้ำที่เบ้าตาขวาหน้าผาหน้าผากก็มีแผลถูกของแข็งกระแทกตอนเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบตอนราวๆเที่ยงใช่ไหมคะเขาบอกว่าน่าจะเสียชีวิตมามากกว่าห้าชั่วโมงแล้วทีนี้เมื่อครู่เห็นคนที่ตาเขียวๆอีกคนนึงใช่ไหมนั่นน่ะเพื่อนร่วมห้องพักของนายคำในชื่อว่าคุณชัยยุทธ
อืม ครับ
คุณชัยยุทธก็ตาเขียวเหมือนกันตาซ้ายหน้าผากถลอกปอกเปิกมีแผลแตกด้วยนะคะ
นี่ โอ้โฮ
นี่
เหมือนไปผ่านศึกสงครามกันมา
ใช่พี่ชัยยุทธบอกว่าตอนช่วงดึกนะคะนายบอยกับนายคำในนั่งกงเหล้าอยู่ด้านล่างหอพักจากนั้นได้ยินเสียงคนต่อยกันพี่ชัยยุทธก็ลงมาดูแล้วก็เข้าไปห้ามพี่ก็เลยตาเขียวแบบนี้เพราะถูกนายบอยต่อยไปด้วยทีนี้นายบอยต่อยทั้งพี่ชัยยุทธต่อยทั้งพี่คำในคนตายอะค่ะเรียบร้อยละก็หนีหายไปตัวเองก็เลยพาพี่คำในเนี่ยกลับขึ้นห้องพักเข้านอนตีห้าตื่นมาปลุกคำในบอกไปทำงานไหม
อืม
ได้ยินคำในตอบกลับมาว่าอื้ออื้อก็ไม่ได้สนใจอะไรตัวเองก็ออกไปทำงานละแปดโมงเช้าย้อนกลับมาห้องพักอีกครั้งเพราะเอ๊ะทำไมเพื่อนเพื่อนตัวเองอ่ะไม่มาก็คือพี่คำในอ่ะปรากฏว่ามาถึงเห็นนายบอยอยู่บนห้องเนี่ยค่ะอยู่กับผู้ตายพอนายบอยเห็นพี่ชัยยุทธย้อนกลับมาก็รีบหนีออกไปจากห้องทันทีพี่ชัยยุทธก็เลยไม่ได้เดินไปหาผู้ตายเพราะคิดว่าคงจะคุยอะไรกันคงไม่เป็นไรมั้งอะไรอย่างนี้
ครับ เออ ไม่ได้คิดว่าเขาจะตายอะ
ใช่ตัวเองก็ย้อนกลับไปทำงานจนเที่ยงพี่ชัยยุทธเนี่ยกลับมาที่ห้องอีกทีหนึ่งว่าเอ๊ะตกลงพี่คำในแกก็ไม่ไปทำงานจริงๆนะฮะก็เลยเข้าไปดูในห้องนอนตัวแข็งไปแล้ว
เออ ตายแล้วครับ
ตายแล้วค่ะกลายเป็นศพ
ถ้าตัวแข็งนี่ก็น่าจะหลายชั่วโมงแล้วล่ะครับ
มากกว่าห้าชั่วโมงแล้วอ่ะ
เออ
เขาอยู่เขาทะเลาะกันอยู่นู่นนะ ก็ผมกันเขาเสร็จผมก็มาเข้าห้องน้ำ เขามาตีประตูห้องน้ำผมพังแล้วก็ก้อนหินอยู่ในห้องน้ำนะ
ก้อนหินอยู่ใช่ไหม
อย่าอย่ามาตีผมอีก
ก้อนหินยังอยู่ไหมดูดิ
ผมบอกว่าบอยไปเลยไม่ต้องเลยว่างี้
ดูนะเละหมดเลยเนี่ย
แล้วเขาทุบอะไร
เนี่ยตีประตูห้องน้ำ
ทุบ ไม่เขาทุบคนตายทุบอะไรวะ
ผมอันนี้ผมไม่เห็นนะครับเพราะตอนที่อยู่ข้างล่างผมเข้าไปห้ามผมก็โดนแล้วก็ก็เตะผมผมก็ลงปุ๊บไปลงไปข้างล่าง
เออคือตอนที่ลงไปเนี่ยคือเข้าไปห้ามตัวเองก็เจ็บตัวไปด้วยคืนที่เขานั่งกงเหล้าทะเลาะกันโดนต่อยกันเนี่ยก็คือช่วงคืนของวันที่สิบเอ็ดใช่ไหมคะในภาพที่เห็นสว่างๆก็คือเที่ยงวานนี้วันที่สิบสองจนกระทั่งตกเย็นค่ะห้าโมงเย็นตำรวจไปติดตามควบคุมตัวในบอยหรือนายมิตรภาพเชื้อทองดีวัยสี่สิบเอ็ดปีจากที่ทำงาน
อืม ครับ อืม
คือบอยก็ไม่ได้หนีบอยไปทำงานนะคะแล้วบอยไม่รู้ตัวว่าตอนที่ตัวเองเมาอ่ะ ต่อยเขาอ่ะเอาหินทุบหัวเขาเนี่ยถึงขั้นทำให้เขาตายอ่ะนายบอยโดนจับในคดีฆ่าคนตายงงเลย
ครับ
แล้วก็อ้างบอกว่าคือคืนนั้นน่ะนี่หินก้อนนี้เนี่ยนะคะก้อนปูนนั่นแหละเขาบอกว่าเขาถูกรุม
โอ้โฮ
ก็คือนอกจากพี่คำในคนตายที่นั่งกงเหล้าแล้วพูดจาไม่เข้าหูกันทะเลาะกันแล้วต่อยกันเนี่ย
ครับ
ก็คือพี่ชัยยุทธวิ่งลงมาช่วยห้ามแต่กลายเป็นว่าในบอยบอกว่าเขาถูกรุมก็เลยหยิบเอาไอ้ก้อนปูนเนี่ยค่ะจากลานจอดรถทุบสวนไป
อืม อืม
ไม่รู้โดนตรงไหนบ้างเขาบอกเขาเมาไงแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็คือแยกย้ายกันไปนอนตอนเช้าที่พี่ชัยยุทธเห็นนายบอยเนี่ยมาอยู่ในห้องกับพี่คำในเนี่ย
ครับ
เขาบอกว่าเขามาเปลี่ยนโทรศัพท์เพราะว่าหยิบสับเครื่องกันไป
อา เมื่อคืนตอนที่แยกย้ายเนี่ย หยิบโทรศัพท์สลับกันกับคนตาย
ใช่ แปดโมงเช้าก็เลยมาขอเปลี่ยนโทรศัพท์ก็คือตอนนั้นพี่ชัยยุทธออกไปทำงานแล้วไงแต่ว่า
เออ ครับ
พี่คำในเนี่ยยังนอนอยู่ในห้องซึ่งตอนนั้นเสียชีวิตหรือยังยังไม่แน่ใจ
อืม
แต่นายบอยบอกว่าเห็นคำในนอนแน่นิ่งมีเลือดออกก็เลยเอาผ้าขนหนูชุบน้ำมาเช็ดตัวให้ด้วยความเป็นห่วง
อืม เป็นห่วงว่าเลือดออกจากที่เราทะเลาะกันเมื่อคืน
ที่เอาหินทุบเขา
เออ
แล้วก็เลยออกจากห้องไปทำงานตามปกติจนกระทั่งตำรวจตามไปจับตอนเย็นเนี่ยถึงรู้ว่าพี่คำในตายแล้ว
ครับ
เนี่ยโดนคุมตัวนะคะข้อหาฆ่าคนตายค่ะ
เนี่ยไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเลย เมื่อวานจับปุ๊บ
อืม
รับสารภาพปุ๊บ ทำแผนเลยนะฮะ
ค่ะ ใช่
โอ้โห อ่ะ จบคดีนะครับ ทะเลาะกันแล้วก็ฆ่าเพื่อนตาย